ปกติเราจะเห็นแต่ในรถยุโรปใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ค่ะมีอยู่ในแคมรี่ตัวนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์และเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ทำธุรกิจไลฟ์สไตล์แบบเราค่ะ น้ำใจแนะนำเพื่อนๆเลยค่ะ ใครที่สนใจรถตัวนี้อยู่นะคะ ก็มาเป็นครอบครัวโตโยต้าด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำใจนะคะ กัลย์ชฎารัตน์ปัญญาวงศ์ค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธาน YEC กลุ่มผู้ประกอบการรุ่นใหม่หอการค้าจังหวัดน่านค่ะ ตัวรถแคมรี่นะคะก็โดยทั่วไปแล้วค่ะ ก็คือใช้กันตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ โดยส่วนตัวแล้วทำเป็นโรงงานค่ะ ก็คือตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้วค่ะ เป็นการเมนต์นะคะ ดังนั้นก็จะได้ใช้ในส่วนของรถกระบะอยู่แล้วค่ะ แต่ปัจจุบันตัวน้ำใจเองค่ะทำธุรกิจที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ ก็ได้มีโอกาสได้ลองตัวแคมรี่โฉมใหม่นะคะ ที่รู้สึกว่าตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของน้ำใจมากๆค่ะ และสิ่งที่ชื่นชอบนะคะ ในวันนี้ที่ได้มาดูนะคะ ตัวของ Camry ได้มีการปรับปรุงใหม่ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ตัว Camry คันนี้ค่ะ มีระบบกล้องแบบ 360 องศานะคะ รอบคันค่ะทำให้น้ำใจแบบมั่นใจขับขี่อย่างปลอดภัยเลยค่ะ รวมถึงเทคโนโลยีนะคะที่เพิ่มเข้ามาอีกอันหนึงก็คือเป็นแบบชาร์จแบบไร้สายค่ะ ซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์กับเวลาเราแบบต้องการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าแล้วแบตหมดใช่ไหมคะ ซึ่งโทรศัพท์อะค่ะน้ำใช้ได้ใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ดังนั้นเวลาเรามีที่ชาร์จแบบนี้ทำให้สะดวกสบายต่อการขับขี่ด้วยค่ะ และอีกอันนึงนะคะที่น้ำใจชื่นชอบมากๆเลยค่ะ ก็คือการประหยัดน้ำมันค่ะ พอรถรุ่นนี้นะคะเป็นแบบไฮบริดค่ะ ที่ขับขี่นะคะได้แบบ 25 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรเองนะคะ ซึ่งถือว่าได้คุ้มมากๆ แล้วเราก็ไม่ได้ขับไปไหนไกลนะคะ บางทีอาจจะขับในพื้นที่ในตัวจังหวัดเองเนี่ยค่ะ ก็จะสะดวกสบายต่อการทำธุรกิจมากๆเลยค่ะ และถ้ารวมถึงการขับระยะยาวนะคะ ตัวเบาะเองค่ะ ก็ช่วยได้ระบายอากาศ แล้วก็มีความเย็นของตัวเบาะค่ะ ซึ่งส่วนนี้ก็ทำให้เราเวลาขับที่ไกลๆ ก็ไม่รู้สึกร้อนหรืออะไรค่ะ ระบายเหงื่อได้ดีมากๆเลยค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่ใจชอบอันนี้ทีเด็ดเลยค่ะ ซึ่งเหมาะกับที่ปกติเราจะเห็นแต่ในรถยุโรปใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ค่ะมีอยู่ในแคมรี่ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือ Ceramic Sunroof ค่ะ ที่สามารถเปิดแล้วก็ระบายอากาศได้ทั้งหมด เราสามารถรับลมเย็นๆ แล้วก็อากาศของต่างจังหวัดเวลาเราแบบขับขี่ท่องเที่ยวกับครอบครัว หรือแม้แต่ที่แบบ outing trip กับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของน้ำใจเหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะ TOYOTA เขามีสิทธิพิเศษอยู่ค่ะ ก็คือลดจากราคาเต็มนะคะ 20,000 บาททันทีเลยค่ะ แล้วก็ส่วนลดพิเศษสำหรับสมาชิกหอการค้าลดเพิ่มอีก 15,000 บาทค่ะ ดังนั้นแนะนำเลยนะคะ ใครที่สนใจค่ะ TOYOTA เขามีสาขาครอบคลุมทุกพื้นที่นะคะ ทั่วประเทศเลยค่ะ และจังหวัดน่านเองนะคะ มีถึง 2 สาขาด้วยกันค่ะ ทั้งสาขาที่อยู่ในตัวอำเภอเมืองและอำเภอปัวค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ เข้ามาเป็นครอบครัวโตโยต้าด้วยกันค่ะ น้ำใจก็แนะนำเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ตอบโจทย์และเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ทำธุรกิจไลฟ์สไตล์แบบเราค่ะ มาร่วมเป็นครอบครัวขับขี่กันนะคะ